ครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง สาม วิธีหาตัวเองให้พบนะครับ เรื่องนี้เป็นปัญหาระดับชาติเลย โอ้โห แบบคน เพราะอะไรรู้ไหมสมัยนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนเร็วมากไง เอออะไรที่คุณเรียนมาในในนั้นมันไม่เกี่ยวแล้วล่ะ อะไรที่คุณเคยเรียนมาในมหาลัยในสถาบันการศึกษามันไม่เกี่ยวแล้ว คุณรู้ไหมว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือ ability อันนี้นักนักนักวิทยาศาสตร์นะ บอกมาแล้วบอกว่าการไปดูในศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด คือการวิธีการที่จะ unlearn แล้ว learn ใหม่ พูดง่ายๆคือการที่จะไม่เรียนเรียนคือยกยกของเก่าทิ้งไปหมด แล้วเรียนใหม่ นี่คือทักษะที่คนต้องมีในศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด คือเรียนใหม่ เรียนใหม่ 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 เพราะว่าความรู้เก่ามันใช้ไม่ได้เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมาก วันนี้เนี่ยโอเค วันนี้จะมี สาม วิธีนะครับ แล้วคนที่จะมาช่วยให้ผมให้ความรู้นะครับ ก็คือเป็นลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่เคยเรียนกับผมในคอร์สเป็นมันเป็นซูเปอร์พีใกล้ชิดด้วยนะครับเป็นในโค้ชเราให้มาให้เป็นให้ผม mentor เป็น mentor ให้เขา mentorship program กับผมนะครับเขาชื่อคุณหนุ่ยนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยหนุ่ย
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าให้ความรู้เลยเข้าเรื่องเลยสามที่สามวิธี
ค่ะ ค่ะ สามวิธีนะที่ค้นหาตัวเองให้พบนะคะที่เปลี่ยน
ที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองที่ที่ใช้ใช้กับตัวเองใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ ใช้แล้วเปลี่ยนเลยนะคะ สามวิธีนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เราทำให้เรานะฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้นอาจารย์
อืม
ทำให้เรานะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่นะต้องการที่จะทำอะไรที่งานอะไรที่เหมาะสมกับเราและนะคะ
อืม อืม
ประสงค์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแรงกล้านะคะและข้อสองนะคะก็คือได้ลงมือทำงานที่หัวใจปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จจริงนะคะ
อืม อืม อืม
หรือคือเราไม่ต้องทำตามใครเราเราฟังเสียงหัวใจตัวเอง
อืม
แล้วก็ทำงานที่เราปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จจริงนะที่รักจริงชอบจริงนะคะ
อืม
มีความถนัดจริงนะคะ
อืม
และข้อที่สามนั่นคือได้ช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนมนุษย์
อืม
นะคะ เป็นแสงสว่างให้กับผู้คน เป็นตัวอย่างให้กับผู้คน แล้วก็นะทำให้เรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่เพราะความสุขมันมาจากตรงนั้นไงความสุขความสุขมันมาหนึ่งจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักสองทำสิ่งที่ตัวเองถนัด
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็สามคือได้แบ่งปันกับเพื่อนมนุษย์และรู้สึกว่าตัวเองมีค่า
ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือนะคะ ค่ะ เหมือนกับเราไม่ได้ทำงานอาจารย์ เวลาเราทำอะไรที่เรารักนะคะ
อืม
มันข้างเออมันมันเพลิดเพลิน เวลามันก็เหมือนกับว่าเราพักผ่อนไป
อืม
จริงๆเราทำงาน
อืม
แต่มันไม่ได้เรียกว่างาน เพราะเราได้ทำสิ่งที่เรารัก
อืม
นะ และคลั่งไคล้หลงไหลจริงๆนะคะ
อืม อืมโอเค
ค่ะ
อ่ะก็ถ้าสนใจเอ่อผมผมคอร์สนี้เป็นคอร์สพระเอกของผมเลยนะคนเรียนผ่านคอร์สนี้เยอะมากเลยประมาณน่าจะสี่ร้อยกว่าคนได้นะครับตอนนี้ก็มีมีตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์ยังเป็นคอร์สออนไลน์สามารถเรียนย้อนหลังได้นะครับทุกคนก็สามารถลงได้หรือไม่ถ้าใครสนใจอยากจะเป็น physical product หรือเป็นเป็นเป็น product ที่จับต้องได้นะครับเป็นเป็นเป็น ดี วี ดี เป็น ซี ดี เนี่ยเราก็มีอย่างเป็นเป็น box set นะครับเป็นเราเรียกว่า grand box set แบบนี้นะครับที่คอร์สหาตัวคุณให้พบมันมีโบนัสมีอะไรเจ๋งๆมากมายเลยในนี้แล้วก็ยังมีมีเป็น ซี ดี นะครับมีเป็นมีเป็นสิบสอง สิบสองเป็น ดี วี ดี คือดูเป็นภาพมีมีมีเป็นวิดีโอให้แล้วก็เป็น มีเป็นซีดีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นคู่มือเป็นใน book นะครับสามารถคู่มือเล่มใหญ่ๆสามารถที่จะไป เรียนกันได้ เปิดดูกันได้เรียนที่บ้านเรียนกี่รอบก็ได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครใครซื้อใครเห็นในคอร์สใครเห็นในคอร์สนี้ก็สามารถได้รับเป็นเป็น
สุดยอดเลยค่ะ
เป็นคอร์สในราคาพิเศษนะครับถ้าเป็น Grand Box Set ราคาปกติอยู่ที่ตอนนั้นราคาคอร์สเต็มมันประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ก็ลดให้ถ้าเป็น ถ้าเป็นเป็นเป็น Grand Box Set ก็เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็น iSeminar หรือเรียนออนไลน์นะครับก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เรียนเอาเรียนออนไลน์เฉพาะคนที่ดูใน วิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีข้อจำกัดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ภายใน ยี่สิบ ชั่วโมงหลังจากวิดีโอนี้เปิดขึ้นมานะครับ โอเค ผมแนะนำเลยคอร์สนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ คุณต้องใช้ทักษะนี้คุณต้องใช้ตลอดชีวิตนะครับ โอเคอ่าถ้าเกิดใครอยาก สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในที่ใน inbox เข้ามาเลยนะครับ inbox เข้ามาหรือว่าไปที่ bundit dot org นะครับ b u n d i t dot org ที่นั่นมี product ครบทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับของผมอ่ะใครอยากจะไปตามหนุ่ยก็ไปตามที่ไหน
ก็นะคะพูดอังกฤษดึงดูดแฟนฝรั่งนะคะ by อาจารย์หนุ่ย Consultant ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนนะครับขอให้พรทุกท่านให้เป็นแสงสว่างให้ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ